ส
สวัสด
วัสดีครับ
ีค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์แก้วเมือง ชื่อเล่นชื่อพี่เปรมครับ
ผมชื่อเด็กชายธนิกธรรมสุขติ ชื่อเล่นชื่อพี่วิกเตอร์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสุตยากาลสมี ชื่อเล่นชื่อพี่สายลุงค่ะ
เพื่อนๆ พวกเราเพิ่งได้ฟังนิทานเรื่องจะแหววอวดเก่งจบไป ในนิทานพูดถึงพวกไดโนเสาร์ไปเที่ยวที่ทะเล
ใช่ๆ แล้วก็ได้ฟังนะ แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ภูเขาไฟปะทุทำให้แจแหววที่กำลังบินอยู่ไม่ทันระวัง สูดควันจากภูเขาไฟเข้าไปเต็มๆ จนบินต่อไม่ไหว ตกลงไปในทะเล
แต่โชคดีนะที่เพื่อนๆมาช่วยไว้ทันแจ๋วแหววก็เลยปลอดภัย
ว่าแต่เรายังไม่เคยเห็นภูเขาไฟของจริงเลย เปรมเคยเห็นภูเขาไฟของจริงไหม
ไม่เคยเห็นเหมือนกันมันเป็นอย่างไรหรอสงสัยจังเลย
ไม่รู้สิ สายรุ้งล่ะเคยเห็นภูเขาไฟของจริงไหม
เราก็ไม่เคยเห็นภูเขาไฟของจริงเลยมันเป็นอย่างไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเห็นภูเขาไฟของจริงยัง
ไม่เป็นไรถ้าใครยังไม่เคยเห็นภูเขาไฟ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆไปทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลย
แล้วภูเขาไฟมันจะระเบิดเหมือนในนิทานไหม เปวิเตอร์เรากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวครับ การทดลองที่พวกเราทำนี้เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆ ไม่มีอันตรายแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเรามาชวนเพื่อนๆไปแนะนำอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลย
การทดลองภูเขาไฟลาวา มีอุปกรณ์ดังนี้ 1. ถาดสำหรับรอง 2. แก้วน้ำ 3. ดินน้ำมัน 4. สีผสมอาหาร 5. เบกกิ้งโซดา 6. น้ำส้มสายชู 7. ลาเดือด ป่าช้อนตวง เราเตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วเรามาเริ่มทำกันเลย
ว่าแต่ก่อนที่จะทำการทดลอง เราต้องมาเตรียมภูเขาไฟกันก่อนนะครับ
นี่ไงภูเขาไฟที่เราสร้างไว้แล้ว
ว้า วสวยจังเล
ว้าวสวยจังเลย
ย
ภูเขาไฟของพวกเราสวยไหมคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะทำภูเขาไฟเสร็จหรือยัง
ถ้าอย่างนั้นเรามาชวนเพื่อนๆไป ทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลย ลุย ขั้นตอนที่ 1 ตักเบกกิ้งโซดาลงในปล่องภูเขาไฟ 1 ช้อน ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยว มันจะหก ระมัดระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหก
มันจะหก ขั้นตอนที่2หยดสีผสมอาหารลงไป เพื่อนๆชอบสีอะไรบอกสายรุ้งได้นะคะ พี่สายรุ้งชอบสีแดงค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยระมัดระวังด้วยนะสายรุ้งเดี๋ยวมันจะหก สายรุ้งระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวมันจะหกนะ ระวังด้วยนะ
1 2 3 4 5ขั้นตอนที่
1 2 3
3 ค่อยๆเทน้ำส้มสายชูลงไปในป่อง ค่อยๆเทน้ำส้มสายชูลงไปในแก้ว และเราจะเอาน้ำส้มสายชูที่อยู่ในแก้วเทลงไปในปล่องภูเขาไฟ เวลาเท ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะหก
พีเตอร์ระวังนะเดี๋ยวมันจะหก
ระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวมันจะหก
เพื่อนๆคอยสังเกตไว้นะคะเพื่อนๆคอยสังเกตไว้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะใส่แล้วครับ 1 2 3
3
ว้าวภูเขาไฟปะทุแล้วลาวาไหลออกมาเต็มเลยท่วมไดโนเสาร์หมดเลย
บางตัวก็ขึ้นบางตัวก็หางจมบางตัวก็ โดน ลาวาท่วมหัว เกือบ ดิ ย่ามันเกือบจมลงไปอีกนิดเดียวอ่ะ
เป็นพูด
จากการทดลองที่พวกเราทำไปเมื่อสักครู่ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ลาวาถึงออกมาจากภูเขาไฟได้
เพราะอย่างนี้เป็นเพราะว่า น้ำส้มสายชูที่เป็นกรดทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาที่เป็นด่างจนเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นภายในปล่องภูเขาไฟ และดันออกมาเป็นลาวาแบบนี้ไงครับ
เหมือนไหลออกจากภูเขาไฟลาวาจริงๆด้วย
วันนี้พวกเรามาชวนเพื่อนๆไปทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ภูเขาไฟลาวาเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมเปรมสนุกไหม
สนุกครับ
สายลุงล่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
และเพื่อนๆล่ะครับสนุกไหม สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีครับ